โปครับผมโปครับ โป ดูดูมันวิ่งดูมันวิ่งดูมันวิ่ง แต่ดูมันวิ่งนะโอ้โหเย็ดเข้เย็ดเข้โอ้โห
กลัวเกิน
มันก็วิ่งไวเกิน
น่ากลัว
ดูมันดูมันวิ่งดูมันวิ่งโอ้โหเย็ดเข้เย็ดเข้เย็ดเข้
เดอะไบลท์ยังยอมแพ้อะเธอ
โกดไรเดอร์ยังยอมแพ้ บู
เดอะไบลท์ยังร้องไห้อะ
ดบูดบูด มาด้วยกันนะเนี่ยไอเดวิดคิงคนจีนสองคนอะ ดูมันปั่นดูมันปั่นครับทุกคนดูมัน
อืมคนหนึ่ง
โอ้โหเจ๊เข้โปรแบบใหม่ว่ะเพิ่งเคยเห็น
<chuckles> คน คนหนึ่งก็เดินขอบ map
อะไรนะ
คนหนึ่งก็เดินขอบ map ไม่ทำอะไรเลย คนหนึ่งก็
เออดูดูดิวู
<sighs> โอ้โฮ
เดอะไบก็เดอะไบเด้อ เดอะไบก็เดอะไบเด้อใครจะไปตามทัน
<chuckles> เกิน มันสนุกตรงไหนเนี่ย
ปูดบูด โอ้โหเจ๊เข้ ไอ้นี่ว่ะโป
คิดว่าชัก <unintelligible>
เอารอดไปเลยเอ้ยไม่ใช่ killer มันไอ้นี่ว่ะ killer ชักปลักเลย